คนอยู่กับผมไปฉลามเช่นเดิม อยู่กับผมไปฉลาม ตอนนี้ผมจะไปไล่ <laughs> กระจอก ตอนนี้เรายังกระจอกอยู่ เราต้องทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้จักเราต้องทำอีหยัง เราต้องทำอีหยัง เราจะต้องทำอีหยังเราบ่เข้าใจ เราต้องทำอีหยังวะ เราต้องทำอีหยัง เอ๊ะ เขาทำอะไรที่นี่ อู้ไม่ไงจ้าเอ้ย แต่เรายังกระจอกอยู่เรายังครึ่งลูก เราจะกินเจ้าจูชี อ้อยอ้อยเยย อี อืม มาชี มาชี ฉันกินแกได้เยอะเจ้าปลา ไว้ฝังชีวิตยศ ไม่ ไม่ จะต้องไปหาปลากิน ปลากินอย่างนั้นนะ ฉันยังอ่อนแออยู่ตอนนี้ ยังไงปลาฉันต้องฆ่ามัน ยำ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  ฮ่าฮ่าฉันโหดไหมอ่ะ แกตีฉันไม่เข้า ฉันน่ะตีสองแต่นายตีหนึ่ง มาชีฉันตีสอง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้นะ ฉันได้เนื้อปลาอีกแล้ว ตอนนี้ยังอ่อนแออยู่เราต้องกินอะไรเนี่ยเอาอันนี้โดนแดกอันนี้ก็โดนแดก โวยยังวะนั่นน่ะ เงียบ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  จำจริงไม่ถึง นี่ยังตีไม่ได้ อืมกัดเลย แล้วกู กิน เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว คือตายว่ะ เดี๋ยว ฉลาม โหด ฉลามมาฉลาม ฉลาม โอ้ฉยามจัวฉยามยัวฉยามอย่าให้พยากิกเยาทำไมมันชึงจัง เยาเยาจะจ้าอยู่ยายังใหญ่ ยังเยื่อใหญ่ใหญ่เยาเจอยังยังใหญ่ เยาเจอมึงยังไง งอยยังยี่ยังโยใหญ่ยาอยู่เยายังเป็นยาตัวเย็ดอยู่ เราชอบกินปลาจูปลาชู เราชอบกินปลาชูปลาชู เอ้ยนี่คือยังวะ เอ้ยที่นี่คือที่อะไรวะ เอ๊ะ ลงไปหน่อย อ้าวเว้ย นี่ที่ไหนวะ ลงสูงสุดนี่เนี่ย ตรงนี้คือเอียงวะ สยามว่ายวนมา โอ้ยเอาติดติดติดปะการัง เออให้ติดแหละ โอ้ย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  หอยอาใหญ่ว่านั่นตีทีละล้าน ยังยังเป็นอยู่ประเทศหอยอยู่เลยเฮ้ยอันนี้ว่าไร ฉันจะกินเก เอ็ม อาไอหมอย ฉันจะกินแกแน่ไอหมอย ไอหมอยฉันจะกินแก แกตายแล้วใช่ไหม อีกตัวหนึ่ง จะกินแก มาชี่เราตีทีละสี่ เอาไง แกนะก็จอกเกินไป อีอีตีเลยตีเลย ตีทีละสี่ อ่ะอ่ะอ่ะเราเก่งที่สุด เราเก่งที่สุดอ้าวอันนี้โดนแดกไปแล้ว เราเก่งที่สุด นี่แกจะมาชูกับฉันยื้อ ฉันอ่ะยีตีที่ย่าฉามยี่น่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเดินไป ฉลามช้างตัวเอียงน่ะ อีอี ไอ้เนี่ยเนี่ยหอย เราชอบกินอะไรไม่รู้เนี่ยหอย หอยยาหรือเปล่าเนี่ย หอยนี่อันนี้หอยหายากเพราะมันคือหอยยา ชาบูแดงเสือเสือเสือกู เอ้ยเกิดอียังวะเนี่ยเอาเกิดอียังวะเนี่ย มันเกิดอียังวะ คือมันเกิดอียังวะ ข่อยก็บ่ฮู้นี่เกิดอียังวะเนี่ย เกิดอียังวะเนี่ย เบื่อตื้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 อ Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark ปึ๊ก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  baby back baby มันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะ ฉันว่าไม่ตัวใหญ่นะ มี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  บวก บวกว่าล่ะ อืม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  นี่ฮะฉันอะไรอีก เตียวเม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 ียว เมียวเมียว ฉันกัดทีละหก เดียวจอดเฉย ฉันกัดจอกมากฉันคือปลาฉลามปลาฉลาม อีตีชาชี อ่ะจ่ายขยะอี อี level up อีเลเวลฉันยังเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้เลเวลหก ตอนนี้วิจียังจัง อีจียังใช่ไหม เราจียังเยอะขึ้น อืม อืม ตายแล้วล่ะ อีสองตัวนั่นไม่ฉันแดกซะดีๆเหยียบ เบะ จอกจอกปะโถอะไรจะกับปานนี้ เมียวมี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  อู้แปลงร่างสุดยอด รู้แล้วนะ เงียบแปลงย่างแล้วแปลงร่าง ตอนนี้เราได้แปลงร่างแล้ว เราคือปลาฉลาม อีเวอร์ช้าจังเลย ทำไมเราช้าจังเลยเนี่ย ยังวะเนี่ย เอ๊ะลิฟต์หรือ อะไรอ่ะ ยี่สิบป่ะ กด F ตรงกลางแล้ว ตัวเอียงมันเนี่ยได้ตัวเอียงเนี่ย ใครได้ตัวเอียงมันเนี่ย สปีดหรือ เรา evolution ให้เราไปใส่ว่ะ กินให้เลยดีกว่า Q H เหรอ ไอ้นี่มันชื่ออหยังวะ กินได้ไหม ชิบ เราต้องกินอะไรอ่ะ อ่ะ ไอ้นี่แย่ง มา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  ฉันจะกินเกียร์ ตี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 ได้ได้เลย ให้เรามาอีโว อีโวอะไรอีโวนี้ อีโวคือเอียง อ่านั่นคิดว่าจบเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมนะ Baby shark ตึ๊ดตึ๊ด baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark mommy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่